ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอยของแม่น้ำปั่น วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้ วิ่งรูด หก กับ ศูนย์ ฟัน หก เจาะ หกเก้า หกสี่ ศูนย์ห้า ชุด สาม ตัว หกหกเก้า ตัวกัน หกศูนย์ และ ศูนย์สี่ ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำปั่น บารมีเทวดา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ